เฮ้ย นี่มันอะไรกัน ผมไม่ได้สั่งจะใส่ถุงมาทำเพื่อไอถุงพลาสติกครับผมไม่เอาไปถือให้เมื่อยยิ่งแจกกันง่ายๆยิ่งเพิ่มขยะขึ้นเรื่อยๆคิดสมาสิครับแม่ค้าไม่ใช่จะแจกกันไปเรื่อยเจ้ย
โยดอกลูกค้าบางคนพอเราไม่ใส่ถุงให้ก็หาว่างก นี่ไหมคะอุตส่าห์หวังดีพี่ยังมาพูดหาเรื่องชก ไม่มีถุงหุ้มไว้และทำยังไงถ้าของตก ไม่ได้กินกันพอดีเพราะแกงมันจะหก
และก็ซ้อนถุงพรุงพรังผมยังต้องไปต่อแต่ตัวมาโคตรเท่ให้ถือถุงแบบพ่อหมดหล่อปัญหาขยะที่ล้นหลามกูรู้ละใครก่อรณรงค์อนุรักษ์ไม่ได้รู้จักกันมั่งเลยเหรอ
แม้มึงไม่เอาถุงคนเดียวเขาถือกันทั้งตลาดแจกถุงทำมาบ่นเดี๋ยวกูทุ่มด้วยกระจาดมันจะเปียกไหมล่ะถ้าใส่น้ำแกงในถุงกระดาษเตี้ยงี้ยังห่วงหล่อโถพ่อหน้าอนาถ
แกนั่นแหละแก
แกนั่นแหละ
แกนั่นแหละ
แกนั่นแหละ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 
แกนั่นแหละ
แกนั่นแหละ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 
เฮ้ย ว่างมากกันหรือไงยืนเถียงกันอยู่ได้ รู้ไหมกรุงเทพมหานคร ฉลอง 236 ปีกับตัวเลขขยะ 1,922,294.96 ตัน คิดเป็นตัวเลขเฉลี่ย 1551.07 ตันต่อวัน เท่ากับเราอ่ะสร้างขยะเฉลี่ย 1 คน 1 กิโลกรัมต่อวัน แล้วนี่อะไร เดินตลาดเดียวหิ้วมาได้กี่ถุง รู้ไหมเนี่ย โย ถุงพลาสติกใช้เวลาผลิต 5 วินาที เราใช้งานแค่ 5 นาทีกว่าจะย่อยสลายตั้ง 500 ปีอ่ะ ตายไปแล้วเกิดใหม่กลับมาเหมือนได้ใช้ฟรีอ่ะ เราทุกคนต้องช่วยกันคิดว่าจะแก้ไขยังไงดีอ่ะอ้าวงง แก้ยังไง แรปต่อสิเฮ้ย
เย่เอาปิ่นโตที่ล้างได้ใช้แทนโฟมขยะ
เอาแก้วมาจากบ้านประหยัดและแถมดูฉลาด
ถุงผ้ากระพกง่ายขยะจะได้ไม่ล้นตลาด
ใช้วัสดุที่หาง่ายๆมากมายในธรรมชาติเด้
ลดรับ ลดให้ ลดใช้ถุงพลาสติก เริ่มวันนี้ที่ตัวเรา